สมมติว่าถ้าอยากจะทำเป็นโครงการอะของปุ๊กเนี่ยจะจะเอาของจริงมาอัดมามาบอกเลย เพราะว่าตอนนี้ปุ๊กทำโครงการแต่ว่าปุ๊กไม่ได้จัดสรรนะ ที่ถ้าเกิดเวลาเราเริ่มยื่นจัดจัดสรรเนี่ยมันจะมีข้อกำหนดอีกเยอะเยอะแยะเลย แล้วก็ลงทีก็คือเกินเกินเจ็ดถึงแปดแปลงถึงจะเป็นจัดสรร
อืม
อ่าทีนี้ของปุ๊กเนี่ย สมมติที่ตรงเนี้ยมันเป็นสามไร่ครึ่งใช่ไหมคะปุ๊กทำทีละเฟสก็คือเราแบ่งก่อนสักเจ็ดหลัง เวลาเจ็ดหลังเนี่ยเดี๋ยวจะมีให้ดูว่าพอเป็นเจ็ดหลังเนี่ยมันจะมีถนนด้วย แล้วก็มีแปลงโครงเนาะพอเจ็ดแปลงนี้เสร็จเราค่อยไปแบ่งอีกเฟสหนึ่งก็ไม่ต้องยื่นจัดสรรก็ได้
อืม
อ่ามันจะเงื่อนไขสาธารณูปโภคอะไรเงี้ยมันจะคนละเรื่องเลย ถ้าเราเริ่มทำอ่ะจริงๆไม่ต้องก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนเรื่องของถ้าสมมติต้องทำบ้านขาย ถ้าทางเมื่อวานนี้มีกรุ๊ปมาเรียนก็คือเขาทำ renovate มาก่อน แต่อยากทำรับสร้างบ้านอ่าแต่ถ้าทางนี้ยังไม่เคยทำเรื่องของรับสร้างบ้านเดี๋ยวจะสอนเรื่องระบบให้ด้วยว่าเราไปรับไปรับงานเนี่ยรับยังไงนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินก่อน part แรกนะคะ สมมุติว่าเราต้องการจะขายบ้าน เราดูก่อนว่าเราอยากทำ target group ไหนทำที่ไหนด้วยจังหวัดไหนด้วย สมมุติว่าเป็นบ้านพักตากอากาศไหมเพื่ออยู่อาศัยหรือว่าลงทุน มันต่างกันเพราะว่าจริงๆแล้วสมมติว่าถ้าเป็นอย่างอย่างโซนอย่างหัวหินเนี่ย ถ้าแถบแถบทะเลในเมือง มันก็จะมีทั้งบ้านพักตากอากาศทั้งปล่อยเช่านะแต่ถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยแถวแถวหนองขอนเนี่ยคนอยู่เองเยอะหนองขอนคือมันจะเป็นฝั่งเดียวกับฝั่งเดียวกับทะเล แต่ใกล้ๆเรากับทางเข้าเมือง อันเนี้ยคือคนอ่ะ เวลาเวลาจับ target อ่ะเหมือนเหมือนเขาอยากขายบ้านคนที่อยู่ในพื้นที่ ราคาก็จะอีกแบบนึงทรงบ้านก็จะอีกแบบนึงนะคะ ทีนี้ของเราเนี่ยอยู่จุดหินเหล็กไฟ ถามว่าหินเหล็กไฟเนี่ย คนที่เป็นท้องถิ่นอยู่ไหมอยู่ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่บ้านเดิมแล้ว target ก็คือบ้านสร้างกันไม่เกินล้าน ทีนี้พอมันเป็นสร้างบ้านไม่เกินล้านเนี่ย มันไม่ใช่กรุ๊ปมันไม่ใช่ target group เรา คือปุ๊กจะสร้างบ้านตั้งแต่สองสองสามล้าน up หมดเลย ที่เนี่ยขายอยู่สองสามล้านสี่ล้านห้าล้านหมดเลย ถ้าสมมติว่าวันเนี้ยไม่เกินล้านเป็น target group เรา สมมติทางคุณบอยบอกว่า target group อะเอาแบบประมาณล้านหนึ่งแล้วสร้างเยอะๆเป็น target group ก็ทำได้ มันขึ้นอยู่กับเราวาง target เลยว่าเราอยากได้ลูกค้าแบบไหนอ่าทีนี้ฝั่งเนี้ยพอปุ๊บมาฝั่งเนี้ยหินเหล็กไฟ หนึ่งที่จะทำก็คือลูกค้าสร้างบ้านตากอากาศ กับสองลงทุนแล้วปล่อยเช่า อยู่เองแทบไม่มีเลย เพราะว่าเวลาเขาจะอยู่เองเขาก็จะไปสร้างกับผู้รับเหมา เขาก็จะไม่มาสร้างกับบริษัทรับสร้างบ้านเพราะว่ามันแพง สองบางคนก็คือเอ่อ ไปซื้อแบบบ้านจัดสรรเลย อะไรอย่างนี้เพราะว่าเวลาคนที่มีที่ดินที่เนี่ยจะมีที่ดินใหญ่ๆก็สร้างบ้านชั้นเดียวเล็กๆเขาก็จะรู้จักกันในนั้นในนี้เป็นคนสร้างบ้านให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย target group ที่ประมาณราคาเนี่ยไม่ค่อยมีทีนี้พอบุ๊กสร้างตัวเนี้ยอย่างเฟสเฟสเนี้ยที่ที่ทางนี้มาเรียนเนี่ยก็คือมีทั้งเฟสเช่าแล้วก็มีเฟสขาย อย่างลูกค้าที่ซื้อที่ดินเราเนี่ยนะคะก็ เอ่อให้เราปล่อยเช่าให้ด้วย อืมก็คือพอเขาซื้อบ้านพร้อมที่ดินแต่สมมติเขาซื้อบ้านสองล้าน บ้านสองล้านสมมติผ่อนเดือนละประมาณ แตะเลขเลขหมื่นไม่ไม่เกินหมื่นอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไปปล่อยเช่าคือประมาณหมื่นห้า จริงๆแล้วถามว่าคิดอย่างนี้ได้ไหม ก็คิดได้แต่สมมุติว่าวันนี้ถ้าสมมติเอ่อเราปล่อยไม่ถึงหมื่นห้าเราผ่อนหมื่นหนึ่งเราปล่อยเราปล่อยหมื่นหนึ่งถามว่าเราขาดทุนไหมเราไม่ได้ขาดทุนนะเพราะว่าในหนึ่งหมื่นเนี่ยมันมีเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยถูกไหมคะเหมือนมีคนมาจ่ายดอกเบี้ยให้เราแต่จริงๆเงินต้นเนี่ยเราต้องเก็บฝากอยู่แล้วแต่เราฝากเป็นทรัพย์ ทีนี้พอ คนทำแล้วเราปล่อยเช่าได้เนี่ยคนก็จะเริ่ม ซื้อบ้านเราเพิ่มขึ้นตอนนี้น่าจะคนที่ปล่อยเช่าได้เนี่ยก็จะซื้อแบบประมาณสองสามหลังแล้วปล่อยเช่าอย่างเดียวไม่อยู่เก็บค่าเช่าอย่างเดียว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเลยต้องดูก่อนว่าวันนี้เราอยาก สร้างบ้านให้คนกลุ่มไหน เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเราหาคนกลุ่มนั้นเจอแล้วอะค่ะเดี๋ยวเราจะได้ทำกลยุทธ์ต่อกับบริษัทเราได้อันนี้เราเปิดบริษัทด้วยไหมคะ
เอ่อ
จริงๆเรามีความเปิด
ถ้าในแนวใช่ถ้าในแนวก่อสร้างอะยังไม่มีใช่
อ๋อ plan เปิด ยังเลยใช่ไหมคะแต่มีแต่มี plan ว่าจะเปิดโอเคค่ะแล้วก็สี่แล้วก็ห้า วางไว้ทั้งหมดห้าแปลงห้าหลัง แต่ตอนนั้นเนี่ย เริ่มทำแค่หนึ่งกับสองก่อนพอหนึ่งกับสองเริ่มมีคนมามาขอเช่า พอเริ่มมีคนมาขอเช่าก็เลยมาทำ เป็นห้องแถวตัวนี้ ตรงนี้มีห้าห้อง ทำเป็นห้องเดี่ยวแล้วปล่อยรายวันพอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นธุรกิจปล่อยรายวันก็เลยทำสระว่ายน้ำ ก็เลยทำสระว่ายน้ำเพิ่ม เพราะว่าที่ดินของเราอ่ะมันค่อนข้างไกลทะเลพอมันไกลทะเลแล้วเนี่ยมันไม่รู้จะเอาอะไรมาดึงดูดนอกจากสระว่ายน้ำอ่ะก็เลยเอาลงสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำเนี่ยมันเป็นขนาดห้าคูณสิบมูลค่าก็ประมาณเออล้านหนึ่งนะคะ พอทำเสร็จปั๊บเริ่มมีลูกค้ารายวันเริ่มมีลูกค้ารายเดือนตรงเนี้ย เป็นออฟฟิศเก่า เป็นออฟฟิศบวกร้านกาแฟ นะคะเป็นออฟฟิศบวกร้านกาแฟอยู่ณตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเป็นห้องสต็อกไปแล้ว ทีนี้พอเรามีลูกค้ารายวันแล้วลูกค้ารายเดือนก็เลยมาสร้างหลังนี้ หลังนี้จะคล้ายๆเหมือนแบบเป็นบังกะโลหน่อยๆเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ยค่ะก็ปล่อยเช่าไม่แพงปล่อยเช่าเดือนละแปดพัน ตรงเนี้ยปล่อยเช่าอยู่ประมาณหมื่นสาม ตรงเนี้ยก็หมื่นห้า นะคะก็เลยปล่อยเป็นรายเดือนทีนี้ target group วันที่ วันที่ทำแปลงเนี้ยคือไม่รู้เลยว่า target group เป็นใคร แล้วก็มีฝรั่งมาขอเช่า พอเริ่มมีฝรั่งมาขอเช่า
อืม
คนไทยเคยครั้งแรกเลยมีคนไทยเพราะว่าคนไทยทำงานอยู่แถวนี้แล้วมาเช่า แต่ดูแล้ว ไม่น่าใช่ target เท่าไหร่คือแบบ เออ เลี้ยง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 น้องหมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบปล่อยวิ่งก็เลยไปกวนลูกค้าคนอื่นอ่าก็เลยไม่ได้ให้อยู่แล้วก็เสร็จแล้วพอเริ่มมีฝรั่งมาขอเช่าห้องหลังที่สอง ทีนี้พอเริ่มมีฝรั่งมาเช่าเราเลยรู้แล้วว่าสงสัย target ปุ๊บเราต้องเป็นฝรั่งแน่เลยเพราะส่วนใหญ่คนไทยอะค่ะพอคนไทยจะอยู่ใช่ไหมอยากอยู่ในเมือง คนไทยจะไม่ชอบอะไรแบบนี้ เพราะว่าเขาอยู่กันจนชินแล้วอะพอจะอยู่บ้านทีก็อยากจะแบบเดินปุ๊บเจอเซเว่นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เดินปุ๊บเจอตลาดโต้รุ่งเลย ปุ๊บก็เลยรู้แล้วว่า target ปุ๊บเนี่ยสงสัยจะต้องเป็นฝรั่งแน่เลยแล้วก็จริงๆก็คือที่นี่ลูกค้าทั้งหมดที่อยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นฝรั่งเลย อย่างน้อยก็อาจจะมีสามีไทยหรือมีภรรยาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมปุ๊บก็เลยไปเจาะฝรั่งอย่างเดียวเลยตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่อ dot property ที่เวลาลงโฆษณาเจาะแต่กลุ่มฝรั่งหมด ที่พอมันเป็นกลุ่มฝรั่งก็ต้องเป็นฝรั่งที่ชอบสไตล์นี้เพราะคนแบบไหนจะชอบสไตล์นี้ก็คือ น่าจะเป็นพวกทำออนไลน์ ฝรั่งเกษียณที่เขาไม่ไม่ชอบวุ่นวายแล้วต้องมีรถด้วย แต่หลังที่หนึ่งเนี่ยเป็นฝรั่งน่าจะทำเกี่ยวกับออนไลน์แล้วก็บิดมอเตอร์ไซค์เป็นหลักแต่วัยรุ่นหน่อยแต่อยู่กันมาสี่ปีแล้ว คือที่นี่จะเป็นระยะยาวคือเช่ารายเดือนคือหกเดือนคือผู้ให้เช่าตั้งแต่หกเดือนขึ้นไป นะคะ หลังที่สองเนี่ยก็อยู่กันประมาณ contract ประมาณปีหนึ่งแล้วก็ move แล้วก็ก็ turn บ้านแบบนี้ นะทีนี้ของปุ๊กก็จะลงพวก Agoda Booking ดอท คอม ด้วยถ้าทางนี้สนใจเรื่องเรื่องรายวันเนี่ยก็สามารถจะเอา Booking หรือ Agoda ลงได้เดี๋ยวจะสอนในระบบให้นะคะอย่างไอ้ห้องแถวห้าห้องเนี่ย มีรายเดือนไหมมีตอนนี้ปล่อยไปสองห้องเป็นรายเดือนแต่อีกสามห้องเนี่ยปล่อยรายวัน วิธีก็คือสมมติว่าวันนี้ถ้าเราแบบ ทำทำรายเดือนแล้วไม่มีลูกค้าหรือว่า มันเป็นช่วงหมด contract พอดี เราสามารถปล่อยรายวันได้เลย นะคะปล่อยรายวันก็คือสมมติอย่างบ้านหลังที่สองเนี่ยปุ๊บเก็บรายเดือนเนี่ยหมื่นห้าแต่หกเดือนขึ้น แต่ถ้าปล่อยรายวันคิดสามพันห้าร้อยต่อคืน เหมือนห้องที่ทางจะให้ทางลูกค้าไปอยู่เนี่ย นะคะก็คือ ห้องคืนหนึ่งเราคิดพันห้า ถ้ารายเดือนเนี่ยเราคิดเจ็ดพัน อ่าทีนี้เราก็จะปล่อยแบบเนี้ย หมุนหมุนไปเรื่อยๆว่าตอนนี้ห้อง ห้องมาเมื่อไหร่เออลูกค้ามาวันไหนลูกค้า contact หมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะกลายเป็น เราต้อง manage มันทีนี้รายวันเนี่ยมันจุกจิกก็คือ เอ่อคนเข้ากี่โมง ต้องซักผ้าปูต้องทำความสะอาดต้อง มันค่อนข้างจุกจิกมากทีนี้คนเราก็จะเหนื่อยมากแล้วคนเราก็ต้องคอย standby กลางค่ำกลางคืนด้วย ปุ๊กก็เลยมีความคิดว่าถ้างั้นนะปุ๊กทำบ้านเช่าแล้วปล่อยรายเดือนไปหมดเลยดีกว่าวันไหนว่างค่อยปล่อยรายวัน วันนี้ก็คือกลายเป็นว่าทั้งหมดเนี่ย เป็นรายเดือนวันนี้ก็เดี๋ยวจะข้างๆบ้านข้างๆสามีเดี๋ยวจะมาเข้าบ่ายนี้เหมือนกันก็เช่ารายเดือนเหมือนกันเป็นฝรั่งอืม พอเราทำเฟสหนึ่งเสร็จมันเลยเป็นที่มาของเฟสสองเฟสสองจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะแล้วก็ เฟสสามก็คือตรงนี้เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงทำทำมาเรื่อยๆด้วยธุรกิจนี้เพราะว่าธุรกิจนี้มันไปได้ นะแล้วก็ปกติเป็นคนทำบริษัทรับสร้างบ้านมาก่อนก็เลยสามารถรับเหมาเองได้ นี่ถ้าเกิดคุณบอยแบบทำมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ กูว่าทำธุรกิจรับสร้างบ้านไปด้วย พร้อมกับบ้านตัวอย่าง และถ้าใครอยากจะไปสร้างข้างนอกเขามีที่ดินที่อยู่ข้างนอกที่เราสามารถมูฟได้ กูว่าก็ไปทำให้เขาด้วยก็ได้ ก็จะเป็นธุรกิจที่ทางนี้น่าน่าจะน่าจะโอเคน่าจะได้อยู่นะคะ